สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้มิวพาท่านผู้ชมมาชมคอนโดมิเนียมค่ะ ในโซนพระราม 3 กันบ้างนะคะ คอนโดมิเนียมนี้ค่ะ มีชื่อว่าเจริญกรุงเพลสค่ะ อยู่ที่ถนนพระราม 3 นะคะ สามารถเดินทางได้สะดวกสบายค่ะ อยู่บริเวณเชิงสะพานกรุงเทพเลยนะคะ ซึ่งคอนโดมิเนียมนี้นะคะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพี่ๆเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง กล้อง CCTV ค่ะ แล้วก็เข้าออกด้วยระบบคีย์การ์ดนะคะ ภายในโครงการมีสระว่ายน้ำค่ะ เป็นพื้นที่ส่วนกลางให้ลูกบ้านได้ใช้ออกกำลังกายด้วยค่ะ รอบๆโครงการก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้างสรรพสินค้า ทั้ง Big C Terminal 21 นะคะ แล้วก็ห้างสรรพสินค้าใหญ่ๆอีกมากมาย รวมถึงมีสถานศึกษาค่ะอยู่รอบๆโครงการเลยนะคะ เอาเป็นว่าตอนนี้มิวว่าทุกท่านตามมิวขึ้นไปชมในตัวห้องกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าจะน่าอยู่ขนาดไหนไปชมกันเลยค่ะ และตอนนี้เราก็มาถึงหน้าห้องที่มิวพามาชมแล้วค่ะ ห้องนี้เลขที่ 12/104 นะคะ อยู่ที่ชั้น 5 ของอาคารค่ะ ภายในตัวห้องนะคะ มีพื้นที่ประมาณ 33 ตารางเมตรค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวตามมิวเข้าไปชมในตัวห้องกันเลยดีกว่าค่ะ คอนโดมิเนียมห้องนี้ค่ะ มี 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำและ 1 ห้องครัว เปิดประตูเข้ามาแล้วนะคะ เราจะพบกับโซนของห้องนั่งเล่นค่ะ ท่านสามารถตกแต่งได้ตามไลฟ์สไตล์ของท่านเลยนะคะ มุมหนึงจะวางเป็นชั้นวางทีวี แล้วก็ตู้โชว์ต่างๆก็ได้ ส่วนอีกมุมนึงค่ะ ก็สามารถวางโซฟา โซฟาเบดขนาดใหญ่ หรือว่าจะวางโต๊ะรับประทานอาหารขนาด 4 ที่นั่งก็ได้ค่ะเดินลึกเข้ามาในตัวห้องนะคะ จะเป็นพื้นที่ของห้องนอนค่ะ ตรงนี้นะคะเรามีเตียงไว้ให้แล้วนะคะ เป็นเตียงขนาดใหญ่ 6 ฟุตค่ะ หรือว่าท่านสามารถเปลี่ยนได้ตามความชอบเลยนะคะ และยังมีอีกหนึ่งด้านสามารถวางเป็นตู้เสื้อผ้าได้ค่ะ และถัดไปด้านหลังของห้องนะคะ จะเป็นพื้นที่ระเบียงค่ะ สามารถใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ซักล้างก็ได้ แล้วก็สามารถตากผ้าได้ค่ะ ถัดจากห้องนั่งเล่นมาจะเป็นห้องครัวค่ะ ซึ่งมีประตูบานสไลด์กั้นเป็นสัดส่วนนะคะ แล้วก็เวลาทำอาหารกลิ่นของอาหารจะได้ไม่ออกไปรบกวนที่ห้องนั่งเล่นด้วยค่ะ ภายในห้องครัวค่ะ มีการ built-in ไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งส่วน top ค่ะ ตู้สำหรับจัดเก็บของต่างๆ มีเตาไฟฟ้า มี hood ดูดควันนะคะ และติดจากห้องครัวไปค่ะ ก็ยังมีพื้นที่ซักล้างอีกส่วนหนึ่งนะคะ ที่เป็นระเบียง สามารถใช้พื้นที่ตรงนี้ค่ะ ในการล้างอาหารต่างๆ หรือว่าจะเตรียมอาหารได้ด้วยเหมือนกันค่ะ คอนโดมิเนียมห้องนี้มี 1 ห้องน้ำค่ะ ภายในห้องน้ำมีสุขภัณฑ์ครบครัน มีการแยกโซนแห้งและโซนเปียกไว้ค่ะ
การเดินทางไปยังคอนโดเจริญกรุงเพลส เริ่มต้นที่ฝั่งตรงข้ามเอเชียทีค ขับตรงไป 1 กิโลเมตร แล้วเลี้ยวขวาที่แยกถนนตก จากนั้นเลี้ยวซ้ายเข้าซอยมไหสวรรค์ 6 ตรงไป 120 เมตร จุดหมายจะอยู่ขวามือค่ะ
ท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจคอนโดมิเนียมห้องนี้สามารถนัดกับทีมที่ปรึกษาทางด้านการขายของเรา เพื่อดูสถานที่จริงได้เลยนะคะ ทั้งช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management และที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรามีทีมที่ปรึกษาทางด้านการขาย พร้อมให้คำแนะนำที่สำคัญค่ะ ยื่นขอเสนอสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายด้วยค่ะ และนอกจากโครงการนี้แล้วเราก็ยังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าอีกหลายโครงการที่รอทุกๆท่านอยู่นะคะ ส่วน EP หน้ามิวจะพาไปชมที่โครงการไหนอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลากันก่อน สวัสดีค่ะ